อย่าให้ใครมาบอกคุณว่าความเงียบของคุณคือข้อเสีย เพราะจำไว้เลยครับ คนที่คิดก่อนพูด มักจะทำงานได้ดีกว่าคนที่พูดก่อนคิดเสมอ โลกอาจจะไม่ได้ออกแบบให้คนเงียบเข้าใจง่าย แต่โลกก็ต้องการคนแบบคุณมากกว่าที่คุณรู้ ถ้าคุณเป็นคนเงียบที่ทำงานเก่ง ขอให้ภูมิใจในตัวเอง และถ้าวันหนึ่งเสียงของคนอื่นดังเกินไปจำไว้นะครับ คุณมีสิทธิ์ปิดไมค์โลก แล้วเลือกฟังเสียงหัวใจของตัวเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเงียบแต่ไม่โง่ พื้นที่เดียวที่คนเงียบไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องพยายาม ถ้าชีวิตคุณมีแต่เสียงที่ดังกว่าเนื้องาน ที่นี่คือเคล็ดลับของเราครับ พวกเราคือคนที่ใช้พลังชีวิตกับการ small talk ห้า นาที มากกว่าการเขียนโค้ดทั้งวัน ต้องประชุมทั้งวัน ทั้งที่ความจริง สรุปได้ในอีเมล สอง บรรทัดทำงานหนักกว่าคนส่งเสียงดัง สาม เท่า แต่ถูกมองว่าไม่เก่งเพราะไม่พูด ใช่ครับ ถ้าคุณอยากอยู่เงียบๆ แต่ดันอยู่ในออฟฟิศที่เสียงดังเหมือนตลาดนัดไก่ชน และโคตรจะเหนื่อยกับความเข้าใจผิดโลกแตกที่ว่า คนเงียบเท่ากับไม่เข้าสังคม เท่ากับไม่มีความสามารถ นี่แหละครับ พื้นที่ของคุณ ที่นี่คนเงียบไม่ต้องแกล้งเป็น extrovert เพื่อให้ใครรัก เราไม่ต้องขอโทษที่เป็นตัวเอง เราจะเล่าเรื่องเจ็บเจ็บคันคันที่โคตรจริง เกี่ยวกับการทำงานที่คุณฟังแล้ว คุณจะพยักหน้าจนคอเคล็ด เพราะมันโคตรจะโดนเกินไป หัวข้อที่ หนึ่ง ประชุมทั้งวันแต่สรุปได้ใน ห้า นาที มาถึงหัวข้อแรกที่เราเชื่อว่า introvert ทุกคนต้องเคยประสบพบเจอ ประชุมทั้งวันแต่สรุปได้ใน ห้า นาที คุณเคยไหมประชุมตั้งแต่เช้าจดบ่าย ทั้งที่ความจริงมันสรุปได้ตั้งแต่นาทีแรกแล้ว โอเคค่ะทำตามเดิม จบแต่ไม่มีทาง ทุกคนยังอยากพูด ทุกคนยังอยากแชร์ เหมือนการประชุมมันไม่ใช่การวางแผนงานนะครับ แต่เป็นการแข่งขันกันว่าใครได้พูดเยอะกว่า แล้ว introvert แบบเราอ่ะ เราคิดเสร็จแล้ว เราตัดสินใจแล้ว เราวางแผนในหัวเสร็จตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีแรก แต่สิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับ ก็ต้องนั่งฟังต่อไปด้วยหน้าไว้สา ที่ดูเหมือนเข้าใจ แต่ในใจอยากจะกรี๊ดพอเถอะอยากกลับไปทำงานจริงๆแล้ว เสียเวลาชีวิตไป สาม ชั่วโมง เพียงเพื่อจะยืนยันสิ่งที่เรารู้ตั้งแต่ต้นใครเป็นแบบเนี้ยยกมือขึ้น ข้อที่สอง ทำงานหนักกว่า แต่ดูเหมือนไม่เก่งเพราะเงียบ เรื่องที่ทำให้คนเงียบอย่างเราอ่ะลุกขึ้นมาตบโต๊ะนั่นคือทำงานหนักกว่า แต่ถูกมองว่าไม่เก่งเพราะเงียบ สังคมออฟฟิศเนี่ยมันตลกดีนะครับ คนที่พูดดังๆ โชว์พลังเสียงเนี่ยดูมีภาวะผู้นำซะเหลือเกิน แต่คนที่นั่งทำงานเงียบๆพับแขนเสื้อทำงานแบบพวกเรา คือไม่ค่อยมีส่วนร่วม ทั้งที่คนทำงานจริงๆ คือใครครับ คือเราไง คนเก็บงาน คนกู้ไฟล์ คนหาข้อมูลที่ไม่มีใครหาเจอ คนแก้ไขที่ไม่มีใครกล้าแตะ แต่พอไม่พูดกลับถูกมองว่าเฉยๆ ถูกมองว่าไม่มีของ ผมว่าน่าจะลองทำคอร์สสอนทำตัวเงียบแต่เทพๆ เป็น skill ที่บริษัทควรสอนนะเนี่ย จำไว้เลยครับ อย่าให้เสียงดังๆของใครมาบดบังคุณภาพงานของคุณ ข้อที่ สาม small talk ฆ่าแบตได้ดีกว่างานจริง ทานอะไรมายังคะ วันนี้รถติดเนอะ เมื่อคืนดูซีรีส์อย่าง โอ้ย แบต introvert ลดฮวบยิ่งกว่าหลังประชุมใหญ่ ไม่ได้เกลียดคนนะครับ ไม่ได้ไม่ชอบสังคม แต่แค่ต้องคุยอะไรที่ไม่มีเหตุผล หรือไร้สาระนานๆเนี่ย มันโคตรเหนื่อยเลย คือถ้าจะต้องใช้พลังงานชีวิตขนาดเนี้ย ขอให้มันเป็นงานเถอะ ขอให้เป็นงานที่ต้องวางแผนกลยุทธ์ ไม่ใช่นั่งคุยว่าฝนตกไหมกาแฟรสชาติเป็นยังไง พอ small talk จบ เราเหมือนเพิ่งวิ่งมาราธอน ต้องกลับไปซ่อนตัวใต้โต๊ะ เพื่อชาร์จพลังงานคืน พร้อมเสียงถอนหายใจและเสียงชาร์จแบตเบาๆ ถ้าแบตคุณหมดเพราะเรื่องไร้สาระแบบนี้เหมือนกัน คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ข้อที่ สี่ คนเงียบเท่ากับคนอ่อนแอ หรือแค่ไม่อยากเสียพลังงานให้เรื่องไร้สาระ เวลาเงียบอ่ะคนชอบคิดว่าเราไม่สู้ ไม่เก่ง ไม่โอเค ทั้งที่จริงๆแล้ว เราแค่ไม่อยากเปลืองพลังงาน ไปอธิบายอะไรที่ไม่จำเป็น เพราะ introvert อย่างพวกเราคือสายเก็บพลังงานไว้แก้ปัญหา ไม่ใช่เก็บไว้เถียงในวงสนทนาที่ไม่มีวันจบจำไว้เลยครับสำหรับเราแล้ว เงียบเท่ากับโฟกัส ไม่ใช่โดนกด อย่างที่หลายคนพยายามจะคิด เรากำลังประมวลผล เรากำลังทำงานอยู่ภายใน คนที่ใช้เสียงเยอะอาจจะใช้พลังงานไปกับเรื่องอื่น แต่เราเรากำลังสงวนพลังไว้เพื่อผลลัพธ์ ถ้าความเงียบของคุณคือสุดยอดพลังแห่งการโฟกัส จงใช้มันให้เต็มที่ ข้อที่ ห้า ขอเวลาอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าไม่เข้าทีมสำหรับ introvert การอยู่คนเดียวก็คือการชาร์จแบตครับ มันเหมือนโทรศัพท์ที่ต้องเสียบปลั๊ก ถ้าแบตหมดก็ทำงานต่อไม่ได้ เราขอปลีกตัวไปเงียบๆ ไม่ใช่เพราะเกลียดเพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่เพราะเราไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของทีม แต่เพราะเราอยากทำงานให้ดีที่สุด ไม่ใช่ตายคาโต๊ะ เพราะใช้พลังงานไปกับการ small talk หรือการประชุมทั้งวัน การขอเวลาพักเงียบๆ สิบห้า นาที อาจจะทำให้เรากลับมาทำงานที่มีคุณภาพได้ตลอดบ่าย ซึ่งดีกว่าการนั่งหน้าซีดหมดแรงอยู่ในทีมตั้งเยอะ จงภูมิใจในวิธีชาร์จพลังงานของตัวเอง และอย่ารู้สึกผิดที่จะต้องเสียบปลั๊ก เพราะนั่นคือวิธีที่คุณจะมอบผลงานที่ดีที่สุดให้กับทีม ข้อที่ หก งานเสร็จไว ถูกใช้เพิ่ม งานช้า เท่ากับถูกว่า คุณเคยไหม พอทำงานเสร็จปุ๊บ แทนที่จะได้พักหรือกลับไปโฟกัสงานอื่น สิ่งที่ได้คือเก่งเนอะ เดี๋ยวเอางานนี้เพิ่มให้นะ แต่พอคุณต้องใช้เวลาจัดการงานที่ซับซ้อน หรือคุณต้องการความเงียบเพื่อโฟกัส แล้วงานมันดูช้าลงนิดนึง สิ่งที่ได้ยินคือเขาไม่ค่อย communicate เลยช้า กลายเป็นว่า introvert อยู่ดีๆ ก็กลายเป็นบุคคลลึกลับที่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา เราต้องพิสูจน์ว่าการโฟกัสอยู่เงียบๆไม่ใช่การอู้ เราต้องพิสูจน์ว่าการทำงานเร็วไม่ใช่การว่างงาน เอ้ย ที่จริงอ่ะเราก็แค่กำลังทำงานอยู่ ไม่ได้กำลังอู้ และไม่ได้กำลังรอให้ใครมาป้อนงานเพิ่มนะครับ ข้อที่ เจ็ด ไม่มีใครเห็นตอนคิดหนัก แต่เห็นตอนเงียบ เวลาที่เรากำลังดีดความคิดอยู่ในหัวเนี่ยระบบสมองอะระดมสมองแบบเงียบๆ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเราทำงานหนักขนาดไหน แต่พอนั่งเงียบๆเท่านั้นแหละ ห้า นาที โอ้โห มากันพรึบเลย ไม่สบายเหรอคะ มีอะไรในใจหรือเปล่า งอนใครมาหรือเปล่า ไม่มีครับ ผมแค่คิดอยู่ ผมแค่กำลังประมวลผลระบบทั้งหมดในจักรวาลเนี้ยอยู่เท่านั้นแหละ แต่สังคมนี้กลับชอบคิดแทนคนเงียบว่าเรากำลังเศร้ากำลังงอน หรืออะไรสักอย่าง คือบางทีน่ะเราแค่กำลังคิดวิธีรอดจากการประชุมหน้าอยู่เท่านั้นแหละครับ ไม่ได้ดราม่าขนาดนั้น ข้อที่ แปด ขอพื้นที่ให้หายใจหน่อย ไม่ใช่เพราะไม่มีทีม แต่เพราะเป็นคน บางคนน่ะล้อมเราทุกวัน เหมือนเราเป็นดาวเด่นในวงสนทนาที่ต้องปล่อยมุกตลอดเวลา แต่ความจริงคือเราไม่ได้ต้องการความโดดเด่น สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือพื้นที่ ขอให้เราได้เงียบ ขอให้เราได้พัก ขอให้เราได้ตั้งหลัก การที่เราขอพื้นที่ส่วนตัวไม่ใช่การหนีงาน แต่มันคือการทำให้เราทำงานต่อได้แบบไม่หมดลมหายใจ การหายใจเข้าออกลึกๆ เงียบๆ เพียงลำพัง คือสิ่งจำเป็นพื้นฐาน ไม่ใช่แค่สำหรับ introvert แต่สำหรับมนุษย์ทุกคน ข้อที่ เก้า introvert ไม่ได้ต่อต้านคน แต่วุ่นวายไม่เอาจริงๆ เราชอบคนเงียบๆ ไม่ใช่เพราะเราเกลียดคนนะครับ แต่เป็นเพราะระบบประสาทของเราชอบความนิ่ง เสียงดัง การขัดจังหวะ ความวุ่นวายแบบไร้ทิศทาง สิ่งเหล่านี้มันกินพลังของเราเร็วมาก เร็วยิ่งกว่า ห้าจี ซะอีก เราไม่ได้เกลียดใครเลย เราแค่อยากอยู่ในเวอร์ชั่นของโลกที่ไม่ตะโกนใส่หน้าเราทุกวินาที แค่นั้นเอง เรายังคงทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี แต่เราขอเลือกสภาพแวดล้อมที่ทำให้เราไม่ต้องสู้รบกับเสียงรอบตัวในทุกเช้าวันจันทร์ได้ไหม เราต้องการสันติภาพ ไม่ใช่สงครามเสียงในออฟฟิศ คุณคือ introvert ที่ต้องอยู่ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของ extrovert ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันโคตรจะเหนื่อยเลยครับ แต่จำไว้นะครับ มันไม่ได้แปลว่าคุณแปลก คุณแค่ต่าง คุณแค่มีวิธีการทำงาน มีวิธีการชาร์จพลัง และวิธีการมองโลกที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความต่างของคุณ โลกต้องการมากกว่าที่คุณคิด ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้จำไว้เลยว่าคุณไม่แปลก คุณไม่ผิดปกติ และคุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อทำให้ใครเข้าใจ Introvert ไม่ได้อ่อนแอ คุณเก่ง คุณแค่เก่งในแบบที่ไม่ต้องเสียงดัง คุณมีสิทธิ์ปิดไมค์โลก แล้วเลือกฟังหัวใจของตัวเอง และพบกันใหม่ ขอบคุณ และสวัสดีครับ